สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พี่น้องทุกคนที่เป็นแฟนคลับผอ.ฟ้านะคะ เมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่ดีใจแล้วก็ตกใจในการที่เห็นพี่น้องประชาชนมาไม่ต่ำกว่า สองพัน กว่าคน ซึ่งล้นแถวยาวหรือลักษณะของการที่เรากางเต็นท์หรือที่รองรับไม่พออะค่ะนะก็พี่น้องแฟนคลับที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยมากเลยนะคะ มากเลยต้องบอกได้เลยว่ามาไกลๆเนี่ย บางท่านเนี่ยเดินทางล่วงหน้ามา แล้วก็มาพักค้างแถวนี้ที่ผอ.ทราบนะคะ มาเช่าโรงแรมพักแถวนี้ แล้วก็ยังมีประชาชนที่รวมพลังกันน่ะ ก็คือเอารถมาเหมากันมา เดินทางมาถึงวันที่ ยี่สิบแปด บางท่านก็มาถึงเช้า บางท่านก็มาถึงตีสี่ตีห้า บางท่านก็มาถึงเอาเลยเวลาเพราะหลงนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าพี่น้องที่อยู่ไกลต่างจังหวัดที่มากันเนี่ยเป็นแฟนคลับ หรือเป็นผู้ที่ติดตามและมีส่วนของการที่มีส่วนร่วมกับได้เก็บสะสมพระสมเด็จหรือบูชาไปพอสมควร แล้วก็ได้รับของขวัญจากผอ.ฟ้าก็พอสมควรนะคะ ก็ขอบคุณที่ตั้งใจมาในงานแล้วก็มาช่วยงาน แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดพระคุณเจ้าค่ะ อันนี้ต้องกราบขออภัยถ้าโยมผอ.ฟ้าดูแลไม่ทั่วถึง แต่ก็ทำดีที่สุดแล้ว เพราะว่าหนึ่งเตรียมพระมา พระที่ใส่กล่องตลับถวายพระคุณเจ้ากับซองเนี่ย รวมเบ็ดเสร็จแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ซอง หนึ่งร้อยแปดสิบ กล่อง กล่องละ ห้าสิบ องค์ ของพี่น้องประชาชนที่ได้เตรียมเอาไว้ ก็อยู่ที่ทั้งเพิ่มเติมตอนแพ็คที่แรก หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็มาแพ็คเพิ่ม ก็รวมแล้วเบ็ดเสร็จของประชาชนเกือบ สองพัน นะคะ เกือบ สองพัน กล่องของขวัญนะคะ ตามที่ผอ.ได้จัดด้วยมือตัวเอง แล้วก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนช่วยกันจัดในคืนนั้นก็ พันห้าร้อย แล้วมาเร่งจัดอีกเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ก็พี่อุดมชุมพรกับคุณหมอโป๊ะก็ยังอยู่ แล้วก็ยังมีสมาชิกที่เดินทางมาจากจังหวัดแพร่นะคะ ก็ยังอยู่ สำคัญที่สุดคือที่ได้บอกว่าการที่เราให้เนี่ย เราให้แล้วเรามีความสุข แต่มันก็มีบ้างในการที่คนในหมู่บ้านเราเนี่ย หรือผอ.อาจจะมาอยู่ตรงนี้ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ หกแปด หกสี่ หกห้า หก หกเจ็ด หกแปด ห้าปีในหมู่บ้านนี้นะ เมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของหมู่บ้านไม่เจริญ ก็คือจะเป็นป่า แล้วก็จะเป็นเหมือนชุมชนของคนยากจนซะส่วนมากนะคะ แต่มีคฤหาสน์หลังหนึ่งที่โดดเด่นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทำให้ผอ.ได้วิ่งหา แล้วก็ได้ ต้องการจะเปิดหีบปีหกห้าก็ได้มาซื้อคฤหาสน์หลังนี้แล้วก็ต่อเติมตามที่ท่านเห็นเริ่มต้นจากปีหกห้าเพราะถึงเวลาเปิดหีบนะคะแต่เริ่มมาซื้อตั้งแต่ปีหกสี่ก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ผอ.ได้มาอยู่คือการพัฒนาที่แถวหมู่บ้านก็เจริญขึ้นด้วยการที่เราเนี่ยเป็นผู้ให้นะคะบางทีเนี่ยมันต้องทำใจเหมือนประเภทที่เราให้แล้วคนที่มาฉกฉวยโอกาสก็มีนะคะคือคนที่แฝงมากับชาวบ้านก็มีอย่างเช่นถ้วยจานชามที่ผอ.ซื้อไว้อย่างดีเลยไว้ทำโรงทานให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะให้ได้กินอาหารที่ผอ.ได้ตั้งใจให้แม่ครัวมาทำด้วยความเหน็ดเหนื่อยแม่ครัวเราก็ต้องขอบคุณทุกเสาร์อาทิตย์ทุกเราเนี่ยได้กลั่นกรองกับการหาอาหารแล้วก็เป็นทานให้กับประชาชนที่หาเช้ากินค่ำหรือประชาชนที่มากราบขอพรโดยไม่ต้องเสียปัจจัยหรือค่าเข้ามาชมแต่มันมีประเภทที่พระคุณเจ้าเห็นหรือผู้คนเห็นที่มานะคนที่ได้ถ่ายภาพหรือลักษณะของการที่ได้เห็นการกินอาหารเสร็จแล้วก็เก็บถ้วยเก็บชามไปด้วยอ่ะคือเขาบอกเขาถือคนโบราณถือมากจะทำให้บุคคลเหล่านี้จะไม่มีกินในวันข้างหน้าหรือเขาจะชดใช้กรรมไปเรื่อยๆคือถ้วยจานชามเนี่ยใครเอาไปนะจากจากที่ว่าผอ.พยายามจิตสาธารณจิตบุญในการช่วยเหลือประชาชนแต่ประชาชนที่มาทั้งเพื่อนบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เขาไม่เคยได้พอเขาได้มีโอกาสเขาก็หยิบฉกฉวยไปมันก็มีนะคะนี่ฝากว่าต้องเอาคืนนะคะไม่งั้นเนี่ยชีวิต